ผมเบิ่งเจ้าคลิป้เจ้าโอ้น้ำน้ำตาซึ้งข่อย
โอ
จนจนผมบอกว่าถ้าผม
ซึ้งเลย
สวัสดีครับแฟนคลับ
บ่แม่นบ่ได้เว้าเรื่องจริงขออย่าให้ผมเจริญนี่แหละ
FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทางของซีบีครับ
คือทั้งหมดก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นครับเอา
คุณนะ
อ๋อสวัสดีครับ
คิดว่าจะไปสุพรรณไหม
มันบ่ได้ไปสุพรรณ
เอา
แวะไปจอดนอน
เอา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่นเขาโทษตามทีนี่
บ่แม่น
ไปเมื่อไหร่กันนะ
อันนี้รถซุมรถแมคโครตัวนี้มาจากไหนบุนี่เซาขับแล้ว
เออ เอาฟังสายไปก่อน เพราะว่าหยังนึกว่าจะไปสุพรรณ
บ่ทันได้ไปเพราะว่า
ก็เลย เขาไปกราบเพิ่นเพิ่นเลยให้มานี่
บ่เอาก็ขอจักซองในสันทำบุญ
บ่ได้ว่าทำบุญเพิ่นให้โชคให้ดวงชะตาต่อมา
บ่
เพิ่นก็ถามหาไอ้ขมอดผมก็เลยบอกว่าไปสุพรรณเพิ่นเลยบ่ได้ฝากมาซ้ำ
พอดีผมแวะไปนอนวัดอันนั้น ผมก็เลย อั่นซอยค่าน้ำค่าไฟเพิ่นไป
เอาแต่ก็ในคลิปนี้ก็สิฝากให้พ่อยุทธก่อนนั่นล่ะเพิ่นฝากให้พ่อยุทธพร้อม
ปาด
อ๋อซองผ้าป่าตินี่
บ่บ่บ่เอาเปิดเบิ่งเอาเอง เพิ่นเอาเงินมาให้20ล้าน
ปาดสาธุสาธุสมพรปากเด้
อันนี้ฝากให้พ่อยุทธครับ จากหลวงพ่อโชตินะครับ
อ
หลวงปู่หมุนปีหกเจ็ด
ปาดพระอาจารย์โชติขอบคุณค่ะ
มันบอกเลขตินะ
เปิดเบิ่งเอา ถ้าถือก็ถือละ ถ้าบ่ถือก็แล้ว
อืมเพิ่นเอาโชคมาให้
เอาโชคมาให้
ลอตเตอรี่เห็นบ่เนี่ย
ยี่สิบล้านเป็นขวัญถุง
อ๋อมันเป็นเงินขวัญถุ
เดี๋ยวผมไปหาล้างรถด้วยเอามา
ง
เงิน
นั่นล่ะ
บวกกับ
นั่นนั่นนั่นอยู่หั่นอยู่หั่นเดี๋ยวผม
พระจีวร ของหลวงปู่หมุน
เห็นอยู่
อืม
ของปีหกเจ็ด
ถ่ายวิดีโอนี่จะนิดหน่อย
เอามาจากโลงศพเพิ่นได้เลย
เมื่อวานผมเฮ็ดสมตัว
อยู่ไส
อ๋อเห็นนั่นแหละเห็นเจ้าเห็นอยู่ผลร้อยเอ็ดไปแล้ว
หลวงปู่หมุนนี่นะ จีวรหลวงปู่หมุนแท้จีวรแท้
มื้อนี้มีส้มอีกบ่อ้าย
สมเมดแล้วบ่
มื้อมื้อสมหมดแล้ว
โอ้ย
เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดก้อยซอยจุ
อืมเฮ้ย
แต่ว่า
เราไปเจอเราก้อยกินไง
บ่ได้ไปก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิให้ก็ได้
เอาซอยจูอะไรสิมากินนำเด้อ
เดี๋ยวๆ
สิสั่งเด้เลิศเลิศ
ต้องไปเอาอยู่รถ
แม่นบ่
เพิ่นให้จีวรมาหลายอยู่
โอ้
บ่จั่งซั้นถ้าอยากไปหาเพิ่นอยู่วัดดีกว่ามื้ออื่น
พระอาจารย์โชติน่ะ
มื้ออื่น
ครับ
สิเดินทางคืนนี้แล้ว
มื้ออื่นเราสิไปสุพรรณ
เดี๋ยวคงจะเป็นไว้เที่ยวหน้าสิแวะหาเลา
ครับ
มื้อนี้ก็ว่าสิแวะอยู่พอดีมัน โอ้ เพิ่นว่าเพิ่นมาท่าก็เลยฟ้าวกายวัดเลามาเลย
ผมคิดว่าอ้ายไปมื้อนี้ ผมเลยบ่ได้ชวน ผมเลยไปผู้เดียวบ่ได้ไปผู้เดียวดอกไปกับคนขับรถของอาจารย์
แต่พอหยุดก็ส่วนอยู่มันรถใหญ่ก็เลยว่าไป
จำเริญ ฮะ
เฮาไปหาพระอาจารย์บ่พอหยุดว่า แต่มันรถใหญ่ก็เลยว่าไป
ผมมายังตามหาคนไปนำอยู่
เฮ้ยก็บ่มาเอิ้นอยู่นี่
บ่เป็นหยังมื้ออื่นไปก็ได้เพิ่นบอกว่ามื้ออื่นไปแฮ่งดีเพราะว่า
มื้ออื่นเราบ่ไกลตั่วแม่นบ่
มื้ออื่นเฮาบ่ไกล
แม่น
อยู่ศรีสะเกษ
แม่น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 
เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเมื่อยเบิดพลังแล้ว
อืม
คนเขาไปหาเพิ่นหลาย
ไกลมาก็ว่าอยู่ว่าในใจดอกโอ้ย
ส่วนใหญ่มีแต่ไปลงหนะ
ครับ
พระอาจารย์เอ้ย
หน้าทองลงหนะเมตตา
ผมบ่ได้แวะหาดอกเด้อค่ำแล้ว
ใส่ผักอีตูเนาะ
หนึ่งหนึ่งบ่
ว่าซั้นดอก
หนึ่งเนาะหนึ่งจ้ำแจ่วแม่นละ
แม่น อืมอืมหนึ่งจ้ำแจ่ว
เอามาจาก
ว้าวหมาอีกแล้ว
เนี่ย
ฮะ
หมานี่ยังไง
นี่แหล้วพี่
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ชื่อว่าจั่งใดครับ
เออ
อานนท์ครับเสืออานนท์อยู่
เออพี่อานนท์เลาเอามามาฝาก
ตำบลหนองบัวสีขอครับ
ว่า
นั่นอยู่ตำบลหนองบัว
ผมมาจากสีขอบ่
ครับ
ศรีขอรภูมิ
อยู่ใกล้ๆรัตนะตัวสีขอ
จังหวัดสุรินทร์มันว่ารัตนะคือหยังบ้านเจ้าของบ่
แม่นเมื่อคืนก็นอนบ้านเลย
เอ้
ออกมาตั้งแต่หกทุ่มแต่บ่ฮอดบ้าน
เออ
ฮอดไสรู้บ่
ฮอดใจ
ปั๊มน้ำมัน
คือกัน ตื่นเช้ามาก็ลำบากคนอื่นอีกคือเก่า
แม่น
ข้อย
เพราะว่าหยัง มันเริ่มง่วยเริ่มง่วย โอ้เจ้าของบ่ปลอดภัยต่อตัวเองแล้วแวะปั๊มดีกว่า
แม่น
นอนจนแจ้งแหมตื่นขึ้นมา โอ้ แจ้งจ้อย โอ้หมอลำเลิกแล้ววะ
อันนี้ตื่นมาประมาณสี่โมงเช้า
ป๊าด
ตื่นขึ้นมาว่าจะเดินทางต่อแก๊กๆๆๆๆพะนะเอาอีกแล้วกู
แล้วบัดนี้
สตาร์ทบ่
แล้วบัดนี้แก๊กๆๆเดินทางไปสุพรรณคืนนี้เลยแม่นบ่
แม่น
เที่ยงคืนบ่
ก็ร้องเพลงวิ่งเว้าเสร็จก็เก็บของเดินทางเลย
แล้วนั่นตั่ว เที่ยงคืน
เพราะว่ามัน มันไปฮอดไสก็ต้องนอนนั่นล่ะ
แม่น
เออ
มันมันไปง่วงไสใด
หลับหลับ
ป้า
ก็ต้องนอน
ใส่เราอยากนอนใส่เราก็
สุพรรณ
สุพรรณบุรี
นอนนอนได้สามรอบแล้วจั่งสิฮอดอั่งเปา
พัก
ศรีเกษสุพรรณ
เป็นงานของบริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
เพิ่นรับปากแล้วเด้
อ่า มีปอยฝ้าย ลูกแพร คำมอด
ครับ
จืนไปวะ
เป็นงานเก่าบ่อ้าย
จื่นบ่ได้ไป แม่น เป็นงานเก่าที่รับไปแล้ว
เหลือหลายงานบ่ล่ะ
เหลืออีก เดือนนี้วันที่สิบหกนี่ก็หมด เดือนหน้าก็วันที่เก้า วันที่สิบสี่ สิบห้า
จ้ะเหลืออีกสามคิวก็เบิด
ก็หมด แล้วก็ไปวันที่หนึ่งวันแรงงานอยู่กรุงเทพ
อา
เล่นกลางวัน กลางคืนก็ไปขึ้นสาวน้อยอยู่กรุงเทพคือกัน ให้ผมเบิ่งคิวแล้ว
วันที่สอง
ดีแม่นดีแต่มันบ่ไกล
ตลาดสมกร
สมาพร
สามารถ
เออ ตลาดสมพร เออเว้าผิด
บ่ไกลบ่ไกล มัน
โอ๊ยแต่บ่ได้อั่งเปานี่
มันบ่ไกลนะ
เออก่อนกับพ่อ
บ่ บ่ไกล
ใกล้เคียงกันอยู่
ว่าถ้าถ้าทำนองศรีสะเกษมันบ่ไกล
เออ มันบ่ไกลศรีสะเกษรัตนบุรีมันบ่ไกลเดะ
อา บ่ไกลเด้ ของผมจากนี่ไปฮอดบ้านก็54โล
บ่ นั่นล่ะมันบ่ไกลเห็นไหม
มันบ่ไกล ผมแล่นมาแป๊บเดียวหนึ่งมื้อวันเสาร์ผมก็
ไปเฮ็ดอันนี้ไป
ไปส้มหมูอีกติ
โอ้ย นั่นลืมอีกแล้ว
งัว
แม่สุภาพเลาฝากซื้ออันนั้นเนาะสิฟ้าวแกงนี่น่ะ
ส้ม
ฮะ บ่อยู่รถพู้นแหล้ว
เฮ็ดอยู่นี่ล่ะ
มาแม่ไอ้ดวงมา มามา YouTube มา
มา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 แห่บุญผะเหวดซอยกัน
โอ้
แห่ผะเหวดเข้าเมือง
สถานที่อย่างคักเลยเนาะ
ดีมาก
ดีเลย
อย่าหนาวเถอะเย็นได้อยู่
โอ้ย หนาวเถาะ
บ่แม่นข่อยย้านอากาศมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาข่อย
อ๋อ
โอ้มื้อนี้เพิ่นได้หม้องจอดรถเหมาะสมคักเนาะ
บ่แม่นลืมปิดสวิตช์เดี๋ยวบ่จับเบิ่งให้ดีก่อน
เบิ่งเบิ่งดีๆอ้าย
เฮ้ยเมื่อยกับเจ้าของนี่
มันสิเดินทางไกลอยู่
ถอดกุญแจรถมันจังทั่ว
เออหลงกุญแจอีกหรือซะ
เช็ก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 
โละ ทุบเทื่อหนึ่งเลยเด้นั่น เปลี่ยนใหม่เด้หั่นน่ะ
เช็ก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 
ลืมกุญแจไว้ในรถ
เออนั่นจังซั่นแหล้ว
ค้อนทุบ แต่ว่าโดนแล้วล่ะ
เช็ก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 แน่โอ้นี่เด้พอหยุดมอบเลยแม่ติง
พระอาจารย์โชติพระอาจารย์โชติเอาของดีมาให้
โอ้สาธุว่าสิแวะอยู่แม่มื้อเช้านี่แหม
บ่เป็นหยังมื้ออื่นจั่งค่อยไปก็ได้
จักมื้อ เออมื้ออื่นเพิ่นมีงานหยังบ่
เราจังไปนำ
บ่เพิ่นบ่มีงานแต่ว่าลูกศิษย์หลายมื้อนี้
อืม
เมื่อยแล้ว เพิ่นเมื่อยแล้ว
อืมๆ
มื้ออื่นจั่งสิพาเขาไป พอดีมื้อนี้
เอาส่ำนี้ก่อนเด้อหำเด้อเดี๋ยวพ่อคุยงานก่อนเด้อ
พอดีมื้อนี้มื้อนี้ผมเข้าไปก็เลย
โอเคแล้วคุยกัน
เพิ่นเลยฝากมาให้
เอาเงินยานางมาแจงเฮ็ด
สาธุสาธุมื้อเช้านี่ก็
เปิดเบิ่งแม่ เปิดเบิ่งแม่อิหยังอะ
มื้อเช้ากับอั่นแม่ติ่งเอาไว้เพราะว่าแวะอาจารย์จะเข้าได้บังเอาสาธุ
วัดศรีสมบูรณ์รัตนารามฝากพี่น้องเด้อองค์นำฤกษ์ที่อุ๋งอิ๋งไปจุดเทียนชัยแล้วเพิ่น
อืม
มีพระบูชาหลวงปู่หมุนครับ องค์ละ 1,499 บาท
มีจีวรด้วย
จีวรจากโลงแก้วเพิ่นเลยเดะถอดออกจากอันนั้นเพิ่นเลยเดะร่างเพิ่นเลยเดะ
ผู้ใด
จีวรน่ะ
เออ
พอดีปีนี้เขาพุทธาภิเษกแล้วเขาก็เปลี่ยนพระพระจีวรห่มจีวรให้เพิ่นใหม่ เขาก็เอาจีวรนี่ออก
ของหลวงปู่ใด
เปลี่ยนทุกปีหลวงปู่หมุน
อ๋อ สิบเอ็ด สิบสอง
จีวรหลวงปู่หมุนน่ะนี่
ครับ สิบเอ็ด สิบสอง อั่น มีนา
แม่นเพิ่นเปลี่ยนแล้วเพิ่นก็เลยตัดแบ่งมาให้ลูกศิษย์ลูกหา
อืมสาธุ สาธุ
แล้วก็ลง
อักขระพร้อม
อันนั้นอะ นี่ในจีวรพร้อม
อืม
เพิ่นเลยฝากมาให้
สาธุ มื้ออื่นเราก็เล่นบ่ไกลแม่นติมื้ออื่น
แม่นก็เลยเดี๋ยวมื้ออื่นสิพาเขาไป เพิ่นก็บอกอยู่ว่าสิมาบ่ล่ะถ้ามาก็จั่งค่อยนัดมาเด้อเพิ่นว่าถ้าผู้ใดอยากเข้ามาหา
มาก็สิคันไปก็สิรถใหญ่แว่แล้วแหล้วคัน
จนเลือดมันอันนั้น
มันสิบ่มีหม้องจอดแล้วถ้าบ่จอดนา
งั้นน้ำลงได้อยู่บ่แม่นติ
ลงได้อยู่
เออ
คันว่าจั่งซั้นข้อยก็สิเข้าไปรับ
ดีๆ
แล้วแต่จะได้ก็ได้เก็บ
มันบ่ไกลติ
บ่มักเขียบจากหั้นมานี่มันโล10กว่าโล20 20โล
เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนคันบ่นั่นเดี๋ยวเพิ่นสิ
ถ้าสะดวกเจ้าก็เอารถใหญ่เข้าแวะก็ได้
ไปเบิ่งเบิ่งเหตุการณ์มื้ออื่นก่อน
ถ้า
มา
รู้สึกว่า
บ่สะดวกก็สิ
รู้สึกว่ามันมัน
รับมา
มันสูงว่ะคันแม่นถอยอีกจักหน่อยให้ล้อมันตกนี่มันสิต่ำเลย
ถอยมาที่ละอ้ายอืม
ดากเหินเด้นี่ เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึงเด้อ
เอาที่สบายใจ
อย่าฟ้าวเว้ยอย่าฟ้าว
ขึ้นบ่ถอย
คืออย่างมันตกลงมาหลายเนาะ
ถอย
อย่าฟ้าวลงเว้ยขึ้นก่อน
เออเด็ก เด็กไทยวะท้อ
อีกอีกอีกพอพอ
ตกล่องแล้ว
ว้ายพอดี
ตกล่อง
เงินเธอเลยเนาะ
จะได้บ่สูง
เออขี่นี่แหละเนี่ยมันหอมละ
เอานี่ นี่แหละ
มื้อ
อ่า
กล้วยบ่เป็นขี้
นี้
จะได้แสน
หมา
อ้ายชายเพิ่นสิมีเมนูเด็ดอีกมื้อนี้
ซับไป ผู้จัดการมาเดียวเอานี่แหละท่าน่ะ
เฮ็ดเฮ็ดสมเฮ็ดสม
เอาอีหลี
จะได้ใส่กระปุก
แสนมื้อนั้น
ฝากอัน
แสนแสนมาเดียวแตกกันย้อนนี่แหละนี่
อ้ายอานนท์นำ
เออ
ว่าสม
เอียนนั่นแหละ
ฝากยายจื้นนำตัวมื้ออื่น
ฮะ
ฝากยายจื้นฝากป้อยฝาย
ให้เจือนบ่ได้ไป ไปแต่ลูกแพร
ลูกแพรครับป้อยฝ้ายบ่
เบอร์ อ่าอ่าผู้จัดการบ้านตุ๋ย
ลูกแพรกับปุยฟุย
เออฝากป้อยเฟื่อยเด้อ
ปุยฟุย
ว่าตุ๋ยมีผู้จัดการหลายมือแล้ว แต่เพิ่นไทยให้กันอยู่นี่
เอาพี่น้องครับ
เดี๋ยว
เบิ่งครับ
เยิ่มไปอะจ้ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับเบิ่งครับ พี่น้องครับ
อิหยังครับ
แอดมินทั้งพุ่นลง เจ้าของช่องทั้งพี่ขึ้นบัดนี้
เออบ่ก็สิให้แอดมินเพิ่นถือให้จะเข้าล่ะเพราะว่าสิไปอั่น
โอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เจ้าสิเบิ่งเจ้าสิเบิ่งแอดมินหรือเจ้าสิเบิ่งเจ้าของช่องก็เบิ่งเอาโลด
เดี๋ยวจะจะต่อไปแป๊บหนึ่งถือไป
เบิ่งเบิ่งเอาพี่น้องมันแทะมือกันบัดนี้
เอาที่มานี่เลย
เอาแทะมือกันแล้วพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ
เออ
พี่น้องครับ
แต่อันเมื่อป่านวิ่งพัดมันเด็ด
แกมือ
เออวิ่งพัด
คือมวยปรับ
ว่าวิ่งเปรี้ยวสิ
นี
เออ่ บุญแอดมินส่องบ่าวตุ้ยกับพุ่น
สวัสดีค่ะ
บ่าวตุ้ยก็เฮ็ดงานหาเงินทั้งแอดมินกับทายทั้งพี่
บ่รวยปานนี้สิไปรวยปานใด
บ่แม่นบ่
เอาเพิ่นมีโครงการเพิ่นจะซื้อรถ
เออ เออสัมพอดอก
เพิ่นซื้อรถ
เออ
แม่น
บ่คือเสี่ยบี้นะครับเสี่ยบี้มีมือเดียวครับ
โอเค
ลองเปิดเบิ่ง เมื่อคืนนี่ชาร์จไว้เต็ม
เออ
บัดนี้ลองนอนลองเปิดเบิ่งบ่แต่บ่ได้ใช้ไฟ นี่
ได้เท่าไหร่บัดนี้
สี่ชั่วโมงกว่าห้าชั่วโมง
เออ
วิซื้ออยู่ร้านไหนอะ
ซื้ออยู่ไอ้ปั๊มน้ำมันปตท
จักบาทนี่จักบาทนี่
วังสามหมอ พันสอง
เออไปซื้ออยู่
พันสองหรือพันสามจำบ่ได้อยู่ประมาณนี้
เดี๋ยวมืออื่นไปเบิ่งกันนั่นอังเปา ไปเบิ่งอันช่องจอม
นี่นี่มันเบิดแล้วเด้นี่เปิดได้อีกเด้นี่
มื้ออื่นเราอยู่ใกล้อยู่ติ
เอา
ไกลกราบเชิงไหม
เอาอยู่อยู่อยู่ติดช่องจอม
ถ้าช่องจอหนูจะไปซื้อผมมาขายเอา
นั่นแหละฝากฝากซื้อพัดลมได้ให้อันพระให้มาหาพระไปแล้วเป็นเจ้าของพื้นที่ไหม
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ดี
บ่ยากข้อยไปเองก็ได้ข้อยเคยไปอยู่
ส่วน
ถ้าไปล่ะลงแก๊สบ่ก็ไปผู้เดียว
พี่น้องเมืองเอา อังเป้ากับบ่ยากครับก็มีสามเครื่องเครื่องหนึ่งท้ายแล้วก็ลงอีกเครื่องหนึ่งก็
มันก็ของกินเนี่ยเนี่ย
แม่นสามเคียงครับ
กำลังสิขึ้นครับนี่ครับ
ต้องไปซื้ออีกเครื่องหนึ่งยูทูบเบอร์ควรมีสามเป็นอย่างต่ำ
นะครับ อ่าเห็นบ่เขาจะมีอีกเครื่องหนึ่งขึ้นแล้วบ่เนี่ย
สองไม่ได้
ไอ้หยัง
โทรศัพท์สอง
เว้าถึง ลงแล้วขึ้นนะ
สองเคยมีแล้วบ่ทันใจสามแต่สามนี่บางทีถ่ายพร้อมกันก็บ่บ่มาบ่น่ะคือกันต้องไปเอาอีกหนึ่ง
มันร้อน เออ นี่ก็สิไปเอาอีกหนึ่งเพื่อน
ว่าสิไปซื้อสิบ
เอาโลด
สิบ
เดี๋ยวสิให้แม่ยายไลติดต่อให้
ว่าสิไปซื้อสิบห้าพัด
เออ ไม่ใช่ไล่แล้วฟาดไปสี่เครื่องพุ่น
นี่เลยเอาสิบห้าพันตัว
ที่ผัก
เอาสิบห้าพัดก็พอ
วังหลาด
ไม่ใช่ไล่สิบห้าพันตัวไปพร้อมผมหนึ่ง
หาพัดมันถูก
สี่เครื่องพุ่น
มันถือกว่าเอาไอ้แค่ถ่าย YouTube ไปซื้อเราบ่ได้ไปลง detail หลาย
แมน
ถ้าเราเอาแค่ไว้ถ่าย YouTube เราเอาแค่นั้นก็พอ
เบิ่งเอาครับ
เราบ่ได้เอามาต้องมาเล่นอิหยังแหม
ยูทูบเบอร์
เท่าไหรกี่หมื่นตอนนี้
สามหมื่นกว่าบาท
สามหมื่นแปด
สั่งให้เลยสำหรับผม
ผัดเป็นบ่
บ่ต้องสั่งยากจ้าถือเงินสดไปเข้าไปลิไปโชว์รูมมันเลยโอแม่นไปอั่น
สามหมื่นแปด บ่ยาก
หืม
สิบอกขอนแก่นโมบาย
ไป ก็ว่าสิไปหันละ
แล้วไปบอกเลยไอ้ายเป็น YouTube
ร้านใดก็ ร้านใดก็ขายขายให้ส่ำเก่าหั้นล่ะ
สาวหน่อยเด้อเขาแหงไห้เลย
รถพิเศษเล่นปะ
ว่าแต่เป็นยูทูบเบอร์เขาให้โลด
พอ ร้านใดก็ใส่ส่ำกัน
ว่าแต่มีเงิน
เออ เขาบ่หลุดไปกว่านี้ดอก
คันมาถึงแล้วบ่เป็นหยังบ่มีตัวชาร์จอยู่
ราคามัน standard แล้ว
ตัวชาร์จไฟถ้าแม่นว่ามันมีไฟทั้งนอกน่ะบ่บ่ได้กังวล
เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับพอกันคลิปหน้าครับ
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
พอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
เสียสิว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเพราะว่าเสียบีแล้วสิว่าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
สี่ชั่วโมงนี่คิวเล่นมา
ชิวๆ
ฝากไว้สำนี้สักก่อน
อันนี้
ลองแล้ว
พี่น้องครับสวัสดีครับ
เหลือที่นี่
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับนี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ